ตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดความจริงเปิดเผย จางอยู่ยิ้มออกมาและพูดขึ้นช้าๆเจ้ามั่นใจหรือว่าจะให้ข้าพูด เลิกยกโยแล้วพูดมาซะหลิวจื้อเกาเริ่มหมดความอดทนข้าไม่ได้มีเวลามาเล่นกับเจ้า เหลยอ้าวเหลยเจี้ยนและคนอื่นๆต่างก็มองไปที่จางอยู่ด้วยสายตาคาดหวัง จางอยู่มองไปรอบๆและพบว่าทุกคนมองมาที่เขาเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดขึ้นมาอย่างช้าๆได้งั้นข้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆละกันเขาชี้ไปที่ภาพวาดและยิ้มออกมา นี่คือโครงสร้างของค่ายกลจริงๆแต่ค่ายกลนี้ไม่ใช่ค่ายกลเงา ทุกคนต่างก็มองจางอยู่ด้วยความสงสัยสีหน้าของหลิวจื้อเกาเปลี่ยนไปเล็กน้อยและดูสงสัยขึ้นมา ค่ายกลนี้คือค่ายกลสังหารสิบสองเวทมันคือค่ายกลขั้นที่สอง โดยผิวเผินแล้วเป็นค่ายกลเวทอันเดียว แต่อันที่จริงแล้วมีค่ายกลเวทอยู่ถึงสิบสองอันจางอยู่ยังคงแสดงสีหน้าใจเย็นออกมา โดยทั่วไปแล้วค่ายกลนี้คือค่ายกลขั้นที่สองมันดูไม่รู้เรื่องและมันดูยุ่งเหยิงเป็นอย่างมาก อย่าให้พูดถึงเด็กน้อยที่ยังไม่มีพื้นฐานเรื่องค่ายกลเลยแม้แต่พวกนักวางค่ายกลระดับสองดาวก็อาจจะไม่รู้รายละเอียดของค่ายกลนี้หากไม่ทำการศึกษามันกว่าปีครึ่ง หลังจากนั้นจางอยู่ก็ยิ้มให้กับหลิวจื้อหลิวจื้อเกาใช่หรือไม่เจ้าบอกสิว่าข้าพูดถูกหรือไม่ ตอนนั้นสายตาที่เหลยอ้าวเหลยเจี้ยนและคนอื่นๆมองไปที่หลิวจื้อเกาก็เปลี่ยนไปพวกเขาเผยสายตาอาฆาตแค้นออกมา หลิวจื้อเกามีสีหน้าที่เปลี่ยนไปพร้อมกับรู้สึกตะลึงในใจ เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นเช่นนี้จางอยู่กลับเข้าใจโครงสร้างค่ายกลได้และรู้รายละเอียดของมันราวกับว่าจางอยู่มีความรู้ด้านนี้ ต้องรู้ก่อนว่าค่ายกลนี้กินเวลาของหลิวจื้อเกาไปมากกว่าสิบปีหลังจากที่ทดสอบและค้นคว้ามานับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดเขาก็สร้างมันขึ้นมาได้ นี่คือผลงานที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิตมันคืองานที่ดีที่สุดของเขาในความเห็นของเขาแล้วแม้ว่าจะมีนักวางค่ายกลระดับสามดาวมาที่นี่แต่เขาก็มองรายละเอียดของมันไม่ออกหรอก ชายผู้นี้เขาไม่ใช่นักวางค่ายกลไม่ใช่หรือไงหลิวจื้อเกาคิดในใจแต่แค่ไม่กี่อึดใจเขากลับรู้ถึงรายละเอียดค่ายกลสิบสองเวทที่แม้แต่นักวางค่ายกลระดับสามดาวก็ยังไม่มีความสามารถเช่นนั้น ตอนนั้นหลิวจื้อเกาไม่ได้มีความมั่นใจดังเดิมต่อหน้านักวางค่ายกลตัวจริงแล้วลูกไม้เล็กๆน้อยๆของเขาใช้ไม่ได้ผลเลย แต่ เมื่อเห็นสายตาอาฆาตของคนอื่นคนอื่นหลิวจื้อเกากลับพูดขึ้นมาเจ้าโกหกนี่คือโครงสร้างของค่ายกลเงาที่เป็นค่ายกลพื้นฐานที่สุดผู้นำตระกูลเหลยเจ้าลองไปหาคนอื่นในสมาคมมาทดสอบดูก็ได้ ก่อนที่เหลยอ้าวจะได้พูดขึ้นหลิวจื้อเกาก็ขัดขึ้นมา ผู้นำตระกูลเหลยชายผู้นี้มาจากไหนก็ไม่รู้และเขาพยายามจะหลอกลวงเจ้าชัดแล้วว่าเขามีความประสงค์ร้ายข้าเสนอว่าเจ้าควรขับไล่เขาไปให้พ้นเพื่อที่เขาจะหลอกลวงเจ้าต่อไปไม่ได้อีก เขากลัวว่าอีกไม่นานจางอยู่จะเปิดโปงเขา ดังนั้นจึงได้พูดออกไปแบบนี้ ฮ่าฮ่าทำไมหัวหน้าหลิวถึงได้กังวลเช่นนั้นจางอยู่ยิ้มออกมาหรือว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจของเจ้ากัน หลิวจื้อเกากำหมัดแน่นและมองเข้าไปในตาของจางอยู่ด้วยความเกลียดชังเขาไม่ได้สนใจจางอยู่แต่มองไปที่เหลยอ้าวด้วยสายตาที่ดูจริงใจผู้นำตระกูลเหลย อย่าคิดแบบนั้นเลยเหลยอ้าวส่ายหน้าและพูดขึ้นความสามารถของเขาไม่อาจจะเอามาเทียบกับข้าได้มันเป็นเจ้าต่างหากที่ดูผิดปกติไปท่าทีของเจ้าทำให้ข้าคนนี้สงสัยว่าท่านผู้อาวุโสนั้นพูดความจริง เหลยอ้าวไม่ได้โง่ท่าทีของหลิวจื้อเกาทำให้เขาเกิดความสงสัยขึ้นมา สำหรับการฆ่าจางอยู่นะหรือ เหลยอ้าวไม่คิดว่าเขาจะมีความสามารถแบบนั้น สีหน้าของหลิวจื้อเกาแน่งไปแต่ไม่นานเขาก็ได้สติและทำท่าใจเย็นผู้นำตระกูลเหลยคงพูดตลกอยู่ข้ากับเจ้าไม่เคยมีความแค้นเคืองต่อกันข้าจะไปหลอกลวงเจ้าได้ยังไง และนายน้อยสามหากเขามีพรสวรรค์ด้านค่ายกลที่สูงส่งข้าก็คงดีใจมากเพราะถ้าข้าสามารถบ่มเพาะให้เขากลายเป็นนักวางค่ายกลได้ข้าเองก็ได้ผลงานไปด้วยเช่นกันข้าไม่มีเหตุผลที่จะทำตามแบบที่เขาว่าไม่ใช่หรือไงหากผู้นำตระกูลเหลยไม่เชื่อท่านก็ไปหาคนมาตรวจสอบเรื่องนี้ได้หลิวจื้อเกาพูดขึ้นอย่างใจเย็น ข้ายังคงคำพูดเดิมเอาไว้ชายที่ไร้หัวนอนปลายเท้าผู้นี้ไม่น่าเชื่อถือ เหลยอ้าวได้ยินแบบนั้นก็เกิดความรู้สึกว่าการหาคนมาตรวจสอบเรื่องนี้เป็นวิธีที่ดีในเวลาเดียวกันความสงสัยในตัวหลิวจื้อเกาก็เริ่มหายไปเนื่องจากหลิวจื้อเกากล้าที่จะให้คนมาตรวจสอบเรื่องนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าหลิวจื้อเกาอาจจะไม่ได้โกหก ชายผู้นี้เขาโกหกจริงๆหรือเหลยอ้าวลังเลเขาเงียบไปสักพักแล้วพูดขึ้นมา ก็ได้เพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหัวหน้าหลิวครั้งนี้ข้าจะให้คนมาตรวจสอบเรื่องนี้